วันนี้จะมาตอบคำถามลุงสนธิหน่อยไหนๆก็พูดพาดพิงมาถึงพรรคไทยภักดีแล้วนะฮะ ลุงสนธิบอก ไทยภักดีเป็นพรรคอะไหล่ลุงตู่ว่าซานอะไร <laughs> อะไรเชียงกงเหรอ นะ อะไรมือสองเหรอ นะครับ จะอันนี้แล้วแต่มุมมองนะจะถามว่าเป็นพรรคอะไหล่ จะมองเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับจะมองเป็นอย่างนั้นก็ได้เป็นพรรคสำรองเป็นพรรคอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แล้วแต่จะมอง นะ แต่ นะครับพรรคไทยภักดีเนี่ยนะฮะ เป็นพรรคไม่ใช่ พรรคสำรองแน่นอน นะครับเพราะว่าอุดมการณ์มันต่างกัน ไม่ใช่พรรคอะไรครับ ไม่ใช่ว่ารถเสียแล้วก็จะมาหาอะไรไม่ใช่นะฮะ นะไม่ใช่ว่าโอ้ว่าวันนี้รถเสียแล้วหาอะไรใหม่หน่อย ไม่ใช่นะครับคนละอุดมการณ์กัน คนละอุดมการณ์ ของลุงตู่อ่ะเขาพรรคใหญ่พรรคนายทุนเข้าใจป่ะ นะเกิดจากพรรคนายทุนเวลาเขาจะระดมทุนน่ะเขาขายโต๊ะจีนใช่ไหม นะฮะขายโต๊ะจีนกันอ๋อมาโต๊ะนี้10 ล้านโต๊ะนี้5 ล้านโต๊ะนั้นกี่ล้านกี่ล้านก็ว่ากันไป ระดมทุนอ่ะทุกพรรคแหละครับ แต่พรรคไทยภักดีเนี่ยไม่ใช่ระดมทุนอย่างนั้นเป็นเขาเรียกว่า พรรคของประชาชนอย่างแท้จริง นี่เขาจะระดมทุนโดยการขายเสื้อเข้าใจป่ะ นะเผื่อลุงสนธิยังอาจจะยังแบบ ได้ยินแค่เผินๆได้ยินแค่แบบ นะ อาจจะยังไม่ได้ฟังหมอวรงค์แบบ ครบถ้วนกระบวนความอะไรก็แล้วแต่ แต่จุดประสงค์และหลักการและอุดมการณ์มันต่างกันครับ ก็อย่างที่หมอวรงค์บอกอะเราไม่ได้ใช่พรรคทางเลือกเราไม่ได้ใช่พรรคอะไร แต่เป็นพรรคทางออก เข้าใจป่ะ เข้าใจไหมฮะพรรคทางออกนะครับ คือสำหรับใครที่ ยังวนวนเดิมๆเขาเรียกว่าพายวนอ่างอ่ะ พายเรือวนอยู่ในอ่างพรรคการเมืองอ่ะ แบบเดิมๆอ่ะพรรคทุนอ่ะเข้าใจป่ะ ใช้ทุนมาก็ต้องเอาทุนคืนแต่ทุนมากทุนน้อยก็ว่ากันไปแต่ทุนลุงตู่อาจจะไม่เยอะเท่าทุนทักษิณแค่นั้นเอง อาจจะเอาน้อยกว่าทักษิณหน่อยแต่ทักษิณมันกินทุนมันคนของมันคนเดียวไงเข้าใจไหม ทักษิณมันคือการลงทุนทำพรรค นะ การลงทุนทำพรรคมันอยากเป็นนายกมันลงทุนซื้อสสนั่นสสนี่ มันก็ซื้อซื้อเข้ามาซื้อเสร็จมันก็ไปถอนทุนโดยการไป กินรวบประเทศไทยทุกสิ่งทุกอย่างขายแม่งทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจยัง แต่ลุงตู่อาจจะทุนน้อยหน่อยเพราะว่ามีหลายคนมีหลายหัวอาจจะแบ่งหัวเยอะหน่อย ไม่ใช่ว่าของใครคนเดียวและลุงตู่ก็ไม่ใช่เรียกว่า จะมาถอนทุนคืนไง แต่รอบๆข้างนั้นไม่รู้ไง ไอ้รอบๆข้างลุงตู่อ่ะก็ว่ากันไป จะแบ่งกันเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ลุงตู่เขาไม่เอาไง เขาก็เลยเชิดลุงตู่ขึ้นมา ตอนนี้ลุงตู่ก็เลยเป็นหุ่นกระบอกอยู่ตอนเนี้ยเป็นหนังหน้าไฟอยู่เข้าใจป่ะ ลุงตู่เป็นคนดี นะลุงตู่เป็นคนดีแต่ไอ้คนรอบข้างลุงอ่ะอันนั้นไม่รู้ ว่าดีแค่ไหนไง เข้าใจยัง ส่วนพรรคหมอวรงค์เนี่ยเป็นพรรคของประชาชนหมอวรงค์เขาไม่ได้มีทุนมากมายมหาศาล นะ เขาไม่ได้มา เพื่อหวังจะลงทุนเสร็จแล้วก็จะเข้าไปกอบโกยอย่างนี้ไม่ใช่ เขาจะไป ทำเพื่อพี่น้องประชาชนนโยบายเขาก็มีแต่สิ่งดีๆนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นแอปไทยช้อปปิ้งอย่างเงี้ย นะอันนี้ชื่ออันนี้แอดมินติต่างไว้ก่อนนะยังไม่ใช่ชื่อนี้นะ เป็นแอปเหมือน Lazada ให้เกษตรกรนะมาขายของอยู่ในแอปเนี้ย จะได้มีพื้นที่ขายกันอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ นะจะได้มีแบบ รายได้ถึงเกษตรกรโดยตรงไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลาง นะมีอะไรขายก็มาแอปเนี่ยไทยช้อปปิ้งเนี่ยสมมตินะสมมติชื่อนะยังไม่ใช่นะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมีไหมล่ะรัฐบาลทำไอเดียดีๆแบบเนี้ยมีไหมอ่ะ ไม่มี เนี่ยแค่นโยบายนี้ก็โอ้โหกระตุ้นเศรษฐกิจไม่รู้ต่อเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเป็นพันพันล้านเป็นหมื่นล้านนอกจากขายประเทศไทยแล้วยังขายทั่วโลกอ่ะ เปรียบเทียบได้กับอาลีบาบานั่นแหละครับ นั่นแหละมีแอปเนี่ยขึ้นมานะรับรองเกษตรกรไทยนะได้ช่องทางขายตรงอ่ะไม่ว่าจะข้าวข้าวโพดสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างผลิตภัณฑ์มะขามอะไรก็แล้วแต่ ใครก็ช่วยอุดหนุนกันไปสิคนไทยก็ซื้อกันไปสิแทนที่จะไปอุดหนุนแอปต่างประเทศอ่ะ แอปต่างประเทศไอ้ Lazada Shopee นี่ของต่างประเทศนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ของต่างประเทศนะ แต่ถ้ามีแอปของคนไทยเนี่ย ก็จะได้มาอุดหนุนคนไทยด้วย นะครับ รับรองโอ้โหเกษตรกรไทยนี่ทำของแทบไม่ทันเวลาซื้อข้าวทีเนี่ยสั่งไปเลย Lazada 5 กิโล 10 กิโลสั่งไปเลยไม่ใช่ Lazada ดิไทยช้อปปิ้งเนี่ยสมมุตินะ เนี่ยเหมือนกันนะครับอยากจะสั่งนั่นสั่งนี่สั่งยาสั่งเยอะยานวดยาหงยาหอมอะไรก็ว่ากันไปเสื้อผงเสื้อผ้า มีแบรนด์เข้ามารัฐบาลเป็น ตัวกลางทางแอปให้ดิ เนี่ย นะเห็นไหมแล้วจะโกงยังไงแล้วเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ หมอวรงค์นี่ไม่โกงอยู่แล้ว นะแกตรวจสอบหมดอะใครจะมาร่วมรัฐบาลกับแกแกตรวจสอบหมดอะ ขนาดจำนำข้าวก็ยังฝีมือแกเลยเห็นไหม แล้วมันอะไรตรงไหนอะมีใครทำแทนได้อย่าง หมอวรงค์ไหมถามหน่อยอะไรชั้นเยี่ยมขนาดเนี้ยมีใครทำแทนได้ไหมไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้อะฮะ เข้าใจผิดแล้วนะครับ <laughs> นะลุงสนธิเข้าใจผิดแล้วไม่ใช่อะไรนะครับแต่เป็นก็เรียกว่า รถมือหนึ่งนะรถมือหนึ่งป้ายแดงนะพร้อมที่จะมานะรับไม้ต่อจากลุงตู่ลุงตู่แกอาจจะขับไม่ไหวแล้วนะ ลุงตู่แกอาจจะเหนื่อยขับเคลื่อนประเทศต่อไม่ไหวแล้วเพราะว่ารอบข้างแกนี่ไม่ไหวจริงๆอ่ะ เอาตรงนะครับแอดมินไม่ได้ว่าลุงตู่ลุงตู่เป็นคนดีมากเลยนะ ไม่เอาเลยนะลุงตู่นี่ไม่เอาเลยนะแต่รอบข้างแกนี่ไม่ไหวว่ะ เอาตรง นะ จะให้อวยทุกเรื่องก็ไม่ได้หรอกครับบางเรื่องแกก็ไม่ไหวอ่ะ นะ อย่างเรื่องไอ้ fake news เนี่ยอย่างเรื่องปกป้องสถาบันเนี่ย นะโอ้โห แทนที่ไม่งั้นไม่ได้เกิดกลุ่มสชอมาหรอกฮะไม่งั้นไม่ได้เกิดกลุ่มภาคีปกป้องประชาชนไม่ได้เกิด ไม่ให้มันได้เผาอย่างนี้หรอกเสียของเปล่าๆนะครับ ลูกน้องแกนะไม่ไหวไม่ไหว อ่ะถ้าเอาหมอไอ้ถ้าเอาลุงตู่มาอยู่กับหมอเนี่ยสุดยอดมากเลยแหละ นะ เอามาช่วยกันสองพลังสองประสานเนี่ยนะ ลุงตู่เป็นนายกหมอวรงค์เป็นรองนายกเนี่ยนะเวลามีอะไรนั่นนู่นนี่เราหมอวรงค์ก็แนะได้ แล้วก็เอานโยบายหมอวรงค์ไปทำเนี่ยผลักดันกันโอ้โห มีใครทำได้อย่างหมอวรงค์ไหมถามหน่อยเรื่องจำนำข้าวมีอะไรตัวไหนทำได้ไหมถามหน่อยแค่นี้แหละ นะแค่นี้ก็กินขาดแล้วครับ แค่นี้ก็กินขาดแล้วลุงสนธิ นะ นี่ยังไม่รวมถึงนโยบายไอ้เรื่องการปฏิรูปตำรวจนะเรื่องตำรวจจังหวัด นะทำเป็นตำรวจจังหวัดไปสิใช่ไหมหรือ นโยบายอวกาศอย่างเงี้ยนะฮะ ทำเป็นไทยเป็นศูนย์กลางยิงจรวดขึ้นสู่อวกาศสิอย่างเงี้ย นะเพราะว่าทำเลดีที่สุดอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย นะ เห็นไหมฮะ นี่ยังไม่รวมถึงนโยบายปราบโกงนะโดยการยกเลิกใช้แบงค์พันนะ แล้วก็ไปหันสนับสนุนใช้เงินดิจิตอลกัน เพราะว่าการโกงนี่มันใช้เงินแบงค์พันเนี่ย เขาเรียกว่าเงินสกปรกใช่ไหมหมอวรงค์เขาไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านคอร์รัปชันจากจีนเขาบอกเงินสดเนี่ยคือเงินสกปรกเพราะเวลาคอร์รัปชันกันเนี่ยเขาจะจ่ายเป็นเงินสดเป็นมัดมัดมัด ถ้ายกเลิกใช้แบงค์พันปุ๊บโอ้โห มึงจะต้องใช้กี่มัดล่ะตอนนี้ มันก็ลดลงได้นะครับ ก็ต้องใช้เงินดิจิตอลกันนะครับเข้าระบบกันตอนนี้ก็ตรวจสอบได้ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่มีการถือหิ้วถือกระเป๋าไปหากันล่ะ นะครับ เนี่ยเห็นไหม มีใครคิดได้อย่างหมอวรงค์อ่ะ อะไรตัวไหนคิดได้อ่ะ ว่าโธ่จะเป็นพรรคอารมณ์อะไรปะโถนี่แหละคือพรรคป้ายแดงน้องใหม่ที่จะลังมาแรงแอดมินบอกเลยหมอวรงค์อ่ะ นะ แล้วก็ไอ้เรื่องโหนเจ้านี่เลิกพูดเถอะนะครับ นะเลิกพูดเถอะไอ้เรื่องโหนจงโหนเจ้าเนี่ยนะ เขาออกมาปกป้องนะครับออกมาปกป้องก็หาว่าเขาโหนก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละ นะ เขาเจตนาจะมาปกป้องเขาไม่ได้จะมาโหนเจ้าพอเขามาปกป้องก็ว่าเขาโหนก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองก็แล้วกัน นะคนเข้าใจก็เข้าใจคนไม่เข้าใจก็เรื่องของเขาแล้ว นะ เนี่ยฮะแล้วก็อธิบายให้ฟังครับ